สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Brawl Stars กันอีกแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นสตูกันนั่นเองนะโดยมันมีคนขอมาในคลิปของแฟงเองนะ ก็เลยจะมาเล่นเอ่อส่วนคลิปของ My Survivor เดี๋ยวก็จะลง ที่หลังนะทุกคน พอดีขี้เกียจเล่นเกม ไอเนี่ยนะ โดยสตูเนี่ยเป็นตัวนักฆ่าระดับ epic นั่นเองนะ เป็นสายนักฆ่าที่ก็ดี ถ้าพูดถึงข้อดีเนี่ยมันก็ เรื่องความเร็วอะจุดเด่นมันคือความเร็วแล้วก็การเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างไวนะ อันนี้อธิบาย สามารถมาก่อนขออธิบายความสามารถก่อนการโจมตีปกติของเขาก็คือการยิงลูกไฟออกมาสองลูกทำความเสียหายประมาณนึงนะ แล้วก็ ซูเปอร์เนี่ยอ่าหรือเจ้าท่าไม้ตายเนี่ยก็จะ ก็จะสามารถพุ่งเป็นระยะสั้นๆได้นะ ส่วน Star Power ก็มีพุ่งไกล กับ dash แล้ว heal นั่นแหละ แล้วก็อันนี้จะเป็นเสาแล้วก็ เสาเพิ่มความเร็ว แล้วก็อันนี้จะเป็นพุ่ง พุ่งแล้วก็ทำลายสิ่งก่อสร้างพร้อมกับดีดของมาสร้างความเสียหายนั่นเอง โดยสายเราจะเล่นก็คือ เสา พื้นที่ไม่จำกัดความเร็วกับตัวของ Star Power เป็นต้านแรงเสียดทานนั่นเองนะ พุ่งไกลพร้อมกับเพิ่มแล้วก็ดานเหมืองนั่นเอง มาดูกันว่ามันเก่งไหมไปด้วยนะทุกคนเนื่องจาก ยังไม่สามารถกำหนดเสียงได้อ่ะ แล้วก็ถ้าเสียงเบาไปก็ขออภัยด้วยนะ พอดีมันพูดดังไม่ได้อะ ใครที่ขอให้เพิ่มเสียงก็จะพยายามนะ พยายามโอ้โห ซับตัวศัตรู มันเก็บเจมแล้วนี่นะความสามารถของซูเปอร์ของนาง ก็จะประมาณนี้อู้ถูกดักตรงนี้แน่นอนเอ้านึกว่านี่ ขอเสาตรงนี้โอ้โหแตกเลย ข้อดีเนี่ยมันก็คือการพุ่งได้นะ แต่ถ้าเมื่อกี้มันถูกดักแล้วก็มันโอ้ยมีตัวปีตรงนี้ โอ้ยแรงแรงแรงแต่ข้อเสียข้อต่อมาคือนางบาง คือมันเป็นนักฆ่าสายที่ค่อนข้างจะเน้นความเร็วแล้วก็บางเนาะ อันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะเลเวลน้อยหรือเปล่านะเลเวลเลเวลเก้า แถมยังไม่มีเกียร์ก็ตามนะ ถึงมันปรับให้เราแบบใส่เกียร์ตั้งแต่เลเวลแปด แต่ตอนนี้ไม่มีเกียร์เลย ส่วน skin มิสเตอร์พีอยากซื้ออยู่นะ แต่มันราคาแพงอะ ตั้งสามสิบกว่าเพชรเลยนะ สี่สิบอ่ะ ตีไปเลยสี่สิบเพชร ตาแรกก็ดูเหมือนจะพ่ายแพ้แล้ว เสาความเร็ว เสาไม่จำกัดความเร็ว ความเร็วอันน้อยนิด ที่สตูจะสามารถ มีให้ทันได้ โอ้ย เสาหนึ่งของบีทีไม่ก็เคาน์เตอร์ เออ เออ เอ้ยเอ้ยเจอเจอเจอ อืมขอพูดถึงข้อเสียเลยได้ไหมอะ มันรู้สึก ตอนที่เล่นมาเนี่ยรู้สึก damage ของ อ่า ตัวของศัตรูมันจะเบาไปหน่อยนะทุกคน เอ่อขอพูดถึงข้อเสียมันหน่อยคือตัวมันอ่ะมันค่อนข้างจะเลือดน้อยนะ แล้วมันก็ damage มันไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่เลยทุกคน คือที่มันไม่แรงเนี่ยมันแลกกับความ ที่ตัวเกมปรับไม่แรงไม่รู้เพราะอะไรโอ้นู่นสี่พันอันนี้ สองพัน นี่ เอ้ยโอ้โหตัวมันบางแล้วมันก็ไม่ค่อยแรงนะทุกคน คือตัวมันบางแล้วมันก็เบาด้วย คือมันทั้งบางมันทั้งเบาอะนะ สาย สายที่เราเล่นก็จะเป็นสายที่กึ่งดีที่สุดโอ้ ที่บอกกึ่งดีสุดเพราะมันไม่ใช่สายที่ดีสุดเลย สายพวก พวกนักแข่งไม่รู้ว่าจะใช้สายไหนนะแต่ว่า ปกติเล่นสายนี้นะเนื่องจากว่าตัวมัน สาย dash ไอเนี่ยมัน dash สั้นนะทุกคนไม่ชอบเล่นสาย dash สั้นเท่าไหร่ มันจะเล่นค่อนข้าง control ลำบาก ตัวมันอะเด่นที่ซูเปอร์แล้วทีเนี้ย ถ้าซูเปอร์ไม่ได้ dash ไกลมันจะค่อนข้าง ซูเปอร์มันจะค่อนข้าง drop มาก แล้วมันจะกดแบบมันจะเคลื่อนที่ลำบากนะจุดเด่นมันคือการเคลื่อนที่แต่เราเคลื่อนที่ลำบากมันก็ไม่ใช่เรื่อง อืม เอาเราก็ dash กลับเข้ามา ตรงไหนเราก็ dash ออกไปออกข้างอ๋อไม่ได้ทุกคน ตัวมันบางเกินไปนะต้อง ให้ทีมงานปรับ buff นิดนึงตัวมันบางอ่ะ คือมันค่อนข้างบางแล้ว มันก็ไม่ค่อยมีตัวไหนที่ จะแบบแก้ตัวที่บางๆไม่ได้ ตัวมันไม่ค่อยเก่ง ตัวมันก็กลางๆนะ ศัตรูมันก็ไม่ได้มีจุดไหนดีเป็นพิเศษนะแต่ว่า ตัวมันอะมีแต่มีข้อเสียสองข้อคือหนึ่งมัน มันบางสอง damage มันเบาอะอันนี้คิดเองหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า ตอน up อะ damage มันไม่ค่อยแรงนะ น่าจะประมาณ สองพันสองเองอะ damage โอ้ย ถ้าสรุปสำหรับศัตรูเนี่ยคิดว่า damage คือตัวมันอะมันกลางๆด้วยมันไม่ค่อย มันไม่ได้อ่อนเกินไปแล้วมันก็ไม่ได้เก่งแบบ พวกตัว meta นะคือ ตัวมันอะไม่ได้เก่งอะไรแบบ เหมือนแบบ อารมณ์ตัวมันกลางๆอะคือมัน ไม่ได้เก่งอะไรเป็นพิเศษอะ ตัวมันต้องแบบเล่นกับเพื่อนแล้วก็ต้องใช้ พุ่งเนี่ยถ้าใครชำนาญหน่อยก็จะแบบ สามารถใช้นี่ได้นะแต่แต่คราวนี้คนเล่นไม่ค่อยชำนาญ คนเล่นไม่ค่อยได้หยิบศัตรูนะส่วนส่วนใหญ่ก็แบบบางครั้งก็ลืมวางเสา skill นะแล้วดูเหมือนว่าจะมีคนทำลายเสา skill อ่าแล้ว อันนี้จะวางเสาลึกไปหน่อยไหม วางป้อมลึกไปหน่อยไหม คือเพื่อนเราน่าจะวางป้อมลึกเกินไปเปล่าโอ้ย คือเพื่อนเราค่อนข้างจะวางเสา ด้านของอ่า ซุปเปอร์ใกล้ไปหน่อยไหม คือต้องเข้าใจว่าตัวเนี้ยมันเด่นที่ซุปเปอร์แต่ว่ามันมันวางซุปเปอร์ใกล้กับ จุดเกิดมากอะ วางแบบเหมือนจะวางโซนไว้กันตัวล้วงอะ หรือเขาจะวางไว้โซนกันตัวล้วงจริงๆ โดยรวมสตูก็ยังคงเป็นตัวละครที่ กลางๆนะไม่ได้เก่งแล้วก็ไม่ได้แย่นะทุกคน โดยสรุปแล้วคือตัวมันกลางๆแล้วมันก็ไม่ค่อยจะมี คือข้อดีของมันคือมัน ย้ายตำแหน่งได้ไวนะคือถ้าใครเล่นเป็นมันจะย้ายตำแหน่งแบบซ้ายขวานะแต่นี่คือเนื่องจาก ฝึกเล่นสตูอยู่นะคนนะแต่ว่ามันเล่นยากนะตัวเนี้ย คือมันจะต้องมีเทคนิคการเล่นนิดนึงหรือใครมีเทคนิคการเล่นก็บอกบอกด้วยนะหรือว่า เล่นผิดวิธีก็บอกได้นะทุกคนถ้าใครรู้จักเล่น แล้วก็ถ้าใครอยากให้ เล่น brawler ตัวอื่นก็สามารถ พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะโดยสรุปแล้วสตูก็ถ้าอยู่ tier นะถ้ามันอยู่ tier tier A tier B tier C tier D ก็จะอยู่ประมาณ tier B นะกลางๆนะ กลางๆจะไม่แบบ tier แบบสูงเท่ากับแบบ แฟงที่ไปอยู่แฟงแฟงเออแฟงจะไปอยู่ tier S แต่ตัวนี้จะอยู่ tier B นะเพราะตัวมัน มันไม่ได้เก่งนะแต่ถ้าไปก่อนๆที่แบบ ตอนซูเปอร์มันยังไม่ถูก nerf มันจะอยู่ tier S ได้เลยนะ เพราะก่อนที่มันจะถูก nerf super มันสามารถผลักศัตรูได้ด้วย ซูเปอร์มันโกงนะ hyper จำ เพลิง โคโตโกะอะไร ดูรวมมันก็อาจจะดีขึ้นถ้าเราอัปเดตหรือเปล่า ไม่รู้นะ แต่ถ้าใครอยากให้ทำตัวอื่นก็สามารถ คอมเมนต์มาได้แล้วก็อย่าลืมกดรับดาว ในกิจกรรม นี้ด้วย และใคร เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมารีวิวตัวของ อ่าตัวของเจ้า ชักนะอ่าเดี๋ยวถ้าชักเข้าแบบ เข้าแบบไม่ต้องซื้อแพ็คเดี๋ยวจะมารีวิว ชักนะทุกคน ตอนนี้ไม่มีซับสำหรับคลิปนี้ก็บายแล้วก็เจอกันในคลิป My Survivor ใน พรุ่งอ่าในสักวัน